กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมทีกิจนะครับนี่กันใน map มีชื่อว่า Character Chaos ส่วนอันนี้ไม่น่าใช่ชื่อ map นะครับนะถ้ากูอ่านไม่น่าใช่นะบนเนี่ย map ก็น่าชื่อแบบนี้นะครับเขาจะอยู่ตัว map แล้วก็น่าจะเป็นแนวยังไงอะเรียกทหารมาสู้กันรบอะไรประมาณนี้เหรอไม่มั่นใจนะครับส่วน map นี่ก็แบบบลาไปนะครับว้าว game pass สุด epic แม่ง VP 900 แพงไปไหนวะพี่ auto battle battle อัตโนมัตินี่พี่ว่าไม่น่าดีนะ auto battle นี่สมมุติเราท้าไปเนี่ยน่าจะสู้เลยนะไม่น่าแบบยังไงอะปฏิเสธได้นะคือสู้ปุ๊บสู้ได้เลยนะอันเนี้ยเกมเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในเกมเลยนะครับมากันแล้วครับตอนนี้กูได้อยู่ในหน้าเกมแล้วกูอยากจะปิดเสียงเพลงมากเลยนะครับแม่งปื๊ดตื้อตื้อตื้อเชียอะไรเยอะแยะเนี่ยตอนที่พี่เข้าเกมมานี่มันมีให้เลือกนะครับเหมือนเราแบบอยากเป็นสายอะไรนะครับอย่างเรานี่ก็ต้องเป็นสายดาบแล้วกันนะครับนะอ๋อมีการดู stat ด้วยอ๋อนี่คือการดู stat นะ stat อันไหนมันดีนะขอดูหน่อยอันนี้ถ้าอ๋อนี่ไม่ใช่สายดาบนี่เหมือนจะเป็นสายแท้งอันเนี้ยแต่อันเนี้ยน่าจะเป็นสายพลังโจมตี ใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละนี่แหละอันนี้แหละสาย damage อย่างพี่ต้องเอาอ๋อนี่คืออะไรเนี่ยให้เราดู1 3ดาวอ๋อนี่คือแบบเหมือนเป็นตัวที่โหดกว่านะแต่ทำไมมันไม่มีเคี้ยอะไรให้กูขึ้นเลยวะน่าจะกดอันนี้นะครับนะอ๋อนี่ไงมาแล้วตัวอะไรวะเนี่ยชาโดกดกลับไปเสียงเพลงสุด epic กูได้ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะปิดเพลงไปเลยส่วนนี้ก็คืออะไรเนี่ยปึ๊บปึ๊บคุยไปหน่อยเหมือนไปตั้งยังไงอะไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็คืออ๋อเป็นแบบซื้อเรามีเพชรอย่างเงี้ยก็มาซื้อเอานะแบบต้องเติมนะของเติมอีกแล้วอ่ะกูไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะส่วนนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับนะเป็นกีนิวอะไรแล้ววางศัตรูที่อยู่รอบตัวนี้ด้วยเหมือนเป็นจุดรับ quest นะอันนี้ก็คือจุดรับ quest นะครับได้ค่าอะไรเนี่ย10ตัวนะครับก็เป็นพวกนี้เป็นน่ารักเนี่ยน่ารักแต่กูไม่มีอาวุธแล้วกูจะสู้ยังไงอ่ะไม่มีอาวุธอ่ะอ๋อมันสู้เป็นแบบนี้อ๋อมันสู้กันเป็นแบบนี้นี่เองเดี๋ยวเราสู้ไงอ่ะอ๋อแค่เดินเข้ามาจัดไปลูกพ่อกดตัวนี้นี่ว้าวแอร์แบ็กตัวเนี้ยกดเหมือนมันต้องมีใช้ skill ดิอ๋อเราสามารถเลือกได้ว่าตัวอะไรเนาะอันเนี้ยคือตัวนี้แต่เนี้ยคือนี้ปิดเพลงได้ไหมรำคาญนะเสียงเพลงแม่งตีนี่แน่อ๋อนี่คืออะไรเนี่ย fireball fireball ไป fireball ไปหูอย่างแรงอ่ะเกมแม่งโคตรดีอ่ะแค่เดินทำ quest แบบนี้นะครับนะอย่างนี้เลยโหรอบนี้3ตัวมาเนี่ยไม่กลัวโอ้โห fireball โคตรแรงอ่ะโคตรแรงเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเลือกจู่โจมวะลองนี้ดิ โหชาโดกูแม่งไก่กาอาราเล่เนี่ยดู fireball ทีเดียวเอามาเพื่อตัวเนี้ยเพื่ออยากจะรู้อะครับท่านผู้ชมโคตรไร้ประโยชน์เลยตัวเนี่ย โคตรไร้ประโยชน์เลยมึงรู้ตัวไหมเนี่ยฮะชาโดเนี่ย แล้วก็ get ไปนะครับเราสามารถเอาของไปขายได้นะถ้าเราแบบไม่จำเป็นหรือไม่ต้องการนะครับส่วนนี้น่าจะเป็นระบบปาร์ตี้ปาร์ตี้นี่ปาร์ตี้ยังไงปาร์ตี้เป็นพวกนี้แหละไม่น่าใช่ปาร์ตี้อะไรแบบนั้นหรอกนะเป็นของเก็บของเรางี้ดีกว่าประมาณนะครับไอ้พวกตัวที่สู้ด้วยอ่ะส่วนอันนี้ครับมันเป็นยังไงอ่ะที่สุ่มนะครับพวกไอ้ตัวที่พี่สุ่มได้นะพวกชาโดนะครับส่วนระบบ PVP นี่ก็อย่างเช่นในเนี่ยน่าจะสู้กับเบนนี่นะครับ เราอยากลองสู้อ่ะเราลองท้าเขาสู้ดีกว่า เอากูไม่ต้องการสู้กับ slime มา slime รีบจบเนี่ย fireball กูแรงๆนี่ตัวนี้ให้ตายเฮ้ย fireball ต้องเตือนตัวนี้ครับนะให้มันแบบแบ่งปันความเจ็บปวดนี่มันต้องมีแผนด้วยว่าโจมตีตัวไหนอ่ะเพื่อให้โจมตีแบบสุรุ่ยสุร่ายครับมันไม่ได้เรียบร้อยแล้วอยากท้าเขาสู้อะครับเราทำไงอะท้าสู้ได้ปะกูไม่ต้องการท้าสู้กับ slime มา fireball ไป fireball เฮ้ยมันจะไปไหนอะเฮ้ยมันมาอาจหนีว่ะมันมาอาจหนีได้ไงเป็นไปไม่ได้เฮ้ยพี่จะท้าสู้กับมันอะเดี๋ยวเรามันจบเดี๋ยวเราจะท้าสู้กับมันนะครับ
5 minutes later.
ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาดิปิดฉากดิเอาดิเอาดิพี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 อ๋อไม่ใช่พีพีอย่างงี้เหรอวะอ๋อกดได้เลยเหรออ่ะกดก็กดไหนกูว่าโง่รอตั้งนานนี่โอ้โหแค่เวลก็ต่างกันเลยครับโอ้โหแม่งทีเดียวกูแตกนะไม่ยอมไม่ยอมพี่มั่นใจว่าพี่ต้องโหดกว่านี้มาแล้วมาโอ้แม่งอะไรเนี่ยทีเดียวกูก็ตายแล้วแม่งพี่ท้อไม่ได้เพราะไม่ไหวว่ะเราต้องไปฟาร์มก่อนนะครับอย่างเช่นสู้กับ monster slime งูๆแบบนี้นี่แน่เรียบร้อยทีเดียวพอขอทีเดียวทีเดียวเรียบร้อยครับไปไปไปตอนนี้ quest ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ พอ quest เสร็จแล้วนี่เราต้องไปส่ง quest ปะน่าจะใช่นะครับเนี่ยเราต้องพอเราทำ quest เสร็จนะครับเราก็ต้องมาส่ง quest นะครับนี่เลยกดคุยเรียบร้อยเมื่อกี้พี่ลองดูด้วยคือเหมือนเราทำ quest เสร็จอะเราต้องไปสมายตัวใหม่นะครับหรือ slime เนาะตอนแรกพี่ฟาร์ม slime กีตอนนี้ก็ต้องไปบูนะเหมือนแบบพัฒนาไปเรื่อยนะครับนะฝั่งบูนะอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่ slime blue กันเลยมันจะไปโหดเท่าไหร่กันเชียว fireball โอ้โหถึกอยู่ถึกอยู่โอ้โหแม่งแค่ทีเดียวมันไร้ประโยชน์มากเลยว่ะไอ้ตัวเนี่ยมึงไร้ประโยชน์มากมึงรู้ตัวไหมชาโดมึงไร้ประโยชน์มากเลย เนี่ยมึงดูดินี่ทีเดียวมึงเวล4อันนี้เวล3ยังโหดกับมึงอีกเดี๋ยวเราลองกดขายมันละกันนะครับนะเอาเป็นเงินนะครับเพื่อเอาไปซื้อของอะไรต่างๆนะอันนี้ boost นี่ก็น่าจะเป็น boost EXP ป่ะไม่น่าใช่ EXP น่าจะเป็น boost เงินมากกว่านะอย่างนี้ก็20 Robux อะไรพี่ขอไป boost นะครับกูจนนะครับ Robux ไม่มีพี่ว่าทางมันต้องมีไปต่อนะครับอันนี้คือทางอะไรวะทางอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ แค่นี้เหรอ เฮ้ยบอสเจ๊เคตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยบอสสักหน่อยปะล่ะมาพี่จะตบบอสให้ทุกคนดูนี่เลยที่เขาบอกโหดอ่ะนี่ถึกจังวะอย่าไปกลัวนี่ชาโดลูกพ่อมึงไร้ประโยชน์มากเลยมันหิวเลือดได้แม่งอย่างโกงเลยอ่ะนี่แน่ตายแล้วบอกกูได้ด้วยวันเนี้ย
Okay.
ทีเดียวกูแตกรู้เรื่องโอ้มันโหดเกินมันโหดเกินกลับโอเคนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอเพียงไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะก็เป็น map ค่อนข้างสนุกนิดนึงนะครับนะแต่ map เหมือนจะมีใหญ่กว่านี้มั้งนะครับนะพี่ว่า map ยังเล็กไปนะถ้ามีแค่นี้นะครับ map มันยังเล็กไปแล้วเกมก็ค่อนข้างสนุกด้วยนะครับเล่นเพลินๆไปนะถ้าใครชอบแนวฟาร์มอะไรแบบสู้แบบนี้นะครับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ See you later motherfucker นะไปแล้วบ๊ายบาย